ระบาดของโควิด มื้อนี้เอามาเราเบิ่งงัวครับนี่งัวที่ซื้อมาแล้วนะนี่อยู่อีกหน้าหนึ่งนะครับ รถงัว เอาลงครับอันนี้ไว้ไทยเนี่ยปลูกงาหวานอิสราเอลครับ บอกว่าเราไปปลูกงาโรซีกับไก่ซื้อครับ ผู้บ่าวเปลี่ยนชื่อช่องแล้วครับเป็นผู้บ่าว อีสานครับผู้บ่าวอีสาน Channel ครับ นะครับเนาะ คันว่าลงทั่วทีป Channel มันก็ลงไปทั่วนะครับแต่มาเบิ่งวิถีผู้บ่าวอีสาน ดีกว่าครับผู้บ่าวอีสาน Channel ครับ หอยใหญ่ครับลูก อยากสั้นจังไรนะครับเราไม่ได้เอา ขากล้องมา โอ้ ตกเสยานครับอย่างงามไปอย่างพี่น้อง เต็มไปเบิด นี่นายห้อยทิว นายห้อยทิวครับ นายห้อยครับสวัสดีครับ บ่าว
ครับผม
ผู้บ่าวอีสาน Channel นะครับเนาะเป็นชื่อช่องแล้วเป็นผู้บ่าวอีสาน Channel ว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับนี่
เก้าแปดครับ
ซื้อมาเท่าไหร่ครับ ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ซื้อมาเช่าเกียรหาร้อยครับหมองเดียวเช่าแปดครับ
เอาเอาไปเลยห้าร้อยเดี๋ยวบ่ครับ ได้ค่าน้ำมันอยู่บ่ แม่นว่าแม่นได้ยินว่าซื้อมาสองหาแม่นบ่ เพิ่งครับ แม่นี่เด้แม่นี่เด้เท่าไหร่ครับนี่แม่นี่
แม่นี่งัวบุตร
ยังบ่เปิดบ่ครับยังบ่เปิดราคาบ่ ไปไปเบิ่งงัวสุมนั้นนะครับพาไปเบิ่งงัวสุมนั้นนะครับ ครับวิถีผู้บ่าวอีสาน ตำบลเราตังคำ อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย เนื่องจากช่วงนี้มีโควิดกันครับ เมื่อมันขาย อันนี้แม่ลูกแม่ลูกมาใหม่ครับแม่ลูกมาใหม่
สามสิบห้าครับ
ตัวเล็กตัวเมียเนี่ย ก็ได้ใส่เสื้อขาวเนี่ย เอิ้นง้วอย่างนี้เอิ้นง้วอย่างนี้ <laughs> คือรถมาใหม่ อันนี้ง้วอย่างนี้ง้วอย่างนี้ห้อย เอิ้นง้วอย่างนี้ เมื่อลาดลาดเลยคือ จะได้แทงหกแทงเยียวสิวะลาดสิบ่ อันนี้ก็พนักงาน เสร็จตัวตัวออกไหมวะนี่เส โอ้อันนี้ เอาใบยกวะนี่ โอ้ยใบยกคือบอดสีนั่นเนี่ย แม่มันตัวนี้บ่ โอ้เมื่อวานได้กินน่องครับเนี่ย โอ้ โอ้โพแดงตัวเดียวโพหน้าผากมันโพแดงมันตัวเนี่ย รูปหัวใจไอ้ใบโพแดงตัว โอ้ ปล่อยบ่คุณนี่ปล่อยอยู่บ่แม่ลูกเนี่ย
ห้าสิบห้าสิบ
ราคาเด้ หืม แม่นางนี่เท่าไหร่เนี่ยแม่นางนี่อ่ะ เปิดครับสาวเจ็ดครับเนาะแม่นางนี่ โอ้จอยนึง
ไม่มีนักเลงเลยนะครับ
อย่าหึงลูกนะ ลูกบุกเถิกนะเนาะ โอ้มันมีลูกหัวใจทั้งหน้าผากความ งัวงามงัวงาม
นักเลงเลยมึงอีสัตว์
หืม นะ โอ้บายก็ได้ ปุ่นน่ะหูยัง อืม อืม เถิก สีงามตัวน่ะ อืมในมะแดงก็คือมันเลย ตัวเถิกเนาะ นี่
ออกตัวใหญ่อยู่
นั่น ไปตัดเล็บมันอยู่เหรอ
บ่แล้วบ่ได้ตัดแล้ว
โอ้
บ่ตัดตัดบ่ดีเดี๋ยวนี้นะ
ว่า
มันบ่แก่ดอก
ต้องแกะเล็บที่กี้ไม่กี้นี่แกะมาห้อยเกลือแล้วเนี่ย <laughs> ราคาเดียวกับแม่นี่น่ะนายฮ้อย
เขาแปดเขาแปด
เอาซะแปดคือเก่า
เสาแปดเก้าจุงจากหันมานี่ก็เสาแปดเก้าบ่บ่เสาเก้าได้บ่ขึ้นราคาบ่
บ่ขึ้นบ่ขึ้น
โอ้ตัวสูงนะ นี่บาซิลผสมบ่เรื่องเด้ ผสมมัน ลูกผสมลูกผสม สัมภาษณ์ครับอาชีพคุณรายได้เดือนหนึ่งตกได้เท่าไหร่ครับกำไร
อ๋อ โอ้ ไม่แน่ครับไม่แน่
หลักหลักไหนครับ
อ่ะ
หลักหมื่น
หลักหมื่นครับหลักหมื่น
หลักหมื่น เลขตัวไหนครับเลขตัวไหน
เดือนไหนฟุกก็ได้หลายหมื่นครับ
หลายหมื่นนะครับ พอได้
เดือนไหนไม่ฟุกก็ไม่ได้เลยครับ
เงินเยอะแยะคุณเอาไปไหนหมดครับ เงินเยอะ
ซื้อเหล้าหมดครับ
<laughs> ไม่มีครับพี่จะเบิกครับไม่มีฝาก
โอ้ยนักเลงเติบอยู่ด้วยนี่
อันนี้ เลี้ยงตามธรรมชาตินะครับเนาะ ธรรมชาติ
เขามูได้ไว้ดอกส้นมู
วิถีของเขา เป็นนายฮ้อยครับนายฮ้อย เออ ต้องมีจ่าฝูง
หยาบ่หลายเพิ่มลุมเนาะ
พูดเรื่องยาวผมอันนี้มันให้หน้าโน่น
พวกแกเขาบอกว่าเถอะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผู้บ่าวอีสาน Channel นะครับเนาะ ผมกับนายฮ้อยเทืองครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ